เจอสองลุมหนึ่งอ่ะโอ้หนึ่งลุมสองอะครับ นะจะเจอหนึ่งลุมสองอะครับ โอ้ยเจอหนึ่งลุมสองอะครับ ก็สวัสดีครับก็อยู่กันในช่อง armwinly นะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเล่นเจ้าตัวเอมิลี่นะครับผม นะสำหรับ ใครที่ถามว่าแบบซานิตถ้าเป็นตัวแก้ทางก็ แบบ สู้ไม่ได้ครับหนึ่งหนึ่งกับซานิตสู้ไม่ได้ครับเออผมก็ยอมรับนะสู้ไม่ได้นะครับ เออก็สู้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่เมื่อกี้แต่คลิปนั้นผมเกิดใช่ปะ เออผมก็เลยแบบทำคลิปหน้าปกให้มันน่าสนใจหน่อยนะครับถ้าใครเข้าใจผิดต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ไปก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับไปเดิน roam ไปด้วยนะครับแล้วก็ offlane ไปด้วย สงสัยเราจะได้ offlane นะครับ โอเคเอฟสูเราไปรอแล้ว คือผมเล่นได้อะโอ้โหไม่ได้วะ ใครครับไม่ได้ครับ ใครครับไม่ได้ครับ โหย เอ้าเอฟสู <laughs> ยิงโดนเฉย โอ้ my god โอเคเราไปสาย damage เลยนะครับถ้า และถ้าเราเจอแบบพวกลิโป้ พวกคิวกอตนะครับเราก็เป็นสาย damage เลยนะครับไม่ต้องออกเป็นของแท้งนะครับ เราสู้ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราเจอป่านี้เราก็ถอย ยาวมาเลยนะครับ โอ้โห เขามาเยอะเมื่อกี้ถ้าเราบวกก็เราคือตายอ่ะ เขาเล่น flicker อะ ลิโป้โอ้โห mage เราโดนนะครับ เตะไปก่อนเลยอือโอ้โหคิวหกร้อยอ่ะทุกคน โคตรแรงอ่ะ โอ้โห รู้สึกว่าฟลอเรนติโนจะมาเติมนะครับ เราอยากเจอครับผมนะอยากเจอสองลุมหนึ่งอ่ะโอ้หนึ่งลุมสองอะครับ นะอยากเจอหนึ่งลุมสองอะครับ โอ้ยเจอหนึ่งลุมสองอะครับ โอ้ เจอหนึ่งลุมสองอะครับทุกคนเห็นปะ โหไม่ใช่สองไม่ใช่สองลุมหนึ่งนะหนึ่งลุมสองอะ น้องๆครับน้องๆโอ้โห น้องๆไม่ต้องตกใจนะครับเมื่อกี้เออ ผมก็เป็นลูกเจมมาครับผมก็เสก ของมานะครับผมนะ กลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวมา โอ้คือเลนบนใครยืนวะ โอ้โห รู้สึกว่ามีคนหลุดปะวะ โอเคเราไปบนอ๋อ ไม่ได้หลุดแค่มาเติมได้แล้วก็ลีลานิดนึง เขาไม่ไม่บนเหรอ อ้าวอะไรเนี่ยหลุดปะวะ มึกหลุดปะ ไม่หลุดนะมั้ง ดูครับดูดู ดูนะทุกคนโอ้โห โอ้คีหนึ่งพันอะต้นเกมหนึ่งพันอะครับ โอ้คีหนึ่งพันปาด อะไรจะขนาดนั้น เตะอัดกำแพงไปดิโอ้หนึ่งพันนะทุกคน โห แบบนี้เรามีสิทธิ์ได้นะครับแต่เราไม่เข้าดีกว่านะ คือเราให้เอลสูยิงเรื่อยๆก็ได้ โอ้โหแล้วคอมโบที่แรงที่สุดแล้วนะ แล้วก็ถึกด้วย ครบชุดอะสำหรับใครที่ชอบแบบถึก damage นะครับผมแนะนำตัวเอมิลี่นะครับ เราได้ครับเราได้อย่างนี้เราได้โอ้เขาไม่กล้าเข้ามาหรอกเราโหดไง เจนพวกฟลอเรนติโน่ตบเอานั่นน่ะฟลอเรนติโน่โคตรโหดเลยนะครับจะบอกให้ เดี๋ยวรอให้คลิปเขาตายด้วย โอเค ผมจะมาทำเป็น อี พี สาย damage นะครับ จาก roam เป็นสาย damage ดีกว่านะครับผมก็จะออกเป็นแบบของ damage ทั้งหมดเลยนะครับ อี พี นี้นะฮะ โอเคมีคนอยู่ในป่าครับผมคือฟลอเรนติโน่นั่นเอง ผมรู้ได้ไงล่ะครับ ไม่รู้เหมือนกันเดารู้สึกว่าเขาหายไปนานนะ แต่ผมไม่ได้ดูแบบนะเมื่อกี้ นะผมไม่ได้ดูแบบนะ คนเดี๋ยวเขาจะผิดนะผมไม่ได้ดูนะ ผมไม่ได้ดูจริงๆนะครับ ก็ผมไม่ได้ดูอะครับ เตะทีนึงดิ โอ้โหดูเตะ เต็มคอเราเต็มแข้งเข้ามาดิ ก็เข้ามาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ว้าย <laughs> ก็มาดิครับก็มาดิครับ รู้สึกว่ามันแรงขึ้นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาก่อนเลย โอ้ยจะตายแล้ว คือจะไม่ไหวแล้วนะ น้องๆครับน้องๆครับน้องๆครับป้อมยิงมันดิป้อมยิงมัน <laughs> ป้อมยิงมันตาย น้องๆน้องๆไม่ต้องห่วงครับผมมันโหดนะครับน้องๆ ไปแล้วเตะไปแล้ว <coughs> เสียงแหบเสียงแหบ รู้สึกว่าสนิทไม่ค่อยป่ามาล่างเลย นี่ไงเห็นไหมเขาป่าเขาก็ไปบนเลย เราจะมาป่าให้กับสนิทนะครับสงสารเขานะ เขาน่าจะบอกให้เราป่านะครับ ใจเย็นเพื่อน โอ้โหกำลังจะระเบิดเลย คือแบบอันติของเอมิลี่มันเป็นเหมือน ระเบิด skill นะครับ ตีป้อมแล้วจังหวะนี้ ตีเราไม่เข้าหรอก ใช่ปะ เอ้ยเอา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 มันโอ้โหไม่ไม่ลงว่ะมันเลือดเพิ่มว่ะเออสวย เอาเอาต่อเอาต่อเอาต่อเฮ้ยได้ได้ได้โอ้ยคิวเดอร์มันซ้อนมาดิ โอ้โหเกือบได้อะ ฟ้าเรามาเลนบนก่อนดีกว่าครับคือป้อมเลนบนยังไม่แตกเราจะมาดันป้อมบนนะครับ เล่นเหมือน carry อะครับ ป้อมไหนยังไม่แตกก็ไปเล่นป้อมนั้นนะครับ ก็จะเอาเป็นสายคีเต็มตัวเลยนะครับ คือเลนนี้ฟลอเรนติโนยืนใช่ปะวะ เออได้คิวไปละกลาง โอ้โหแม่ง stun ว่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันเอากูในป้อมว่ะเฮ้ย โหถ้าไม่เอาในป้อมอ่ะกูตบยาวแล้วเฮ้ยตัวนาคอนนะครับก็ถือว่าแพทนี้ก็ถือว่ามานะ เอามากเลยนะครับแพทนี้คือมีคนเล่นเยอะมากอ่ะ ผมจะค่อยๆขโมย ป่าเราเรื่อยๆแล้วกันนะ โอฟลอเรนติโนไปกลางครับ ชื่อเฮีย เป็นเป็นชื่อตัวละครที่ยาวที่สุดที่แบบ อาร์ วี มีมานะครับ ฟลอเรนติโนโอ้โหมึงก็จะยาวไปไหนวะ ไอ้สัตว์ วูคองแก๊กอะไรประมาณนี้โอ้โคตรสั้นอะ ซูก้าแพนด้าโอ้ โคตรสั้นครับแต่อันนี้ยาวมากครับฟลอเรนติโนโอ้โห จะยาวไปถึงไหนนะครับ <coughs> คือเรา อี พี นี้ก็จะมาทำแบบ เอมิลี่สาย damage นะครับจะไหวปะ โอ้โหไม่ไหววะ โอ้โหโอ้ยขออีกนิดเดียวเองโอ้ยอีกนิดเดียวเองคือยังไม่ได้ป้อมสักป้อมเลยนะครับ อะไรวะแบบนี้ ได้ป้อมเดียวที่ผมดันนะ โอ้โห โคตรเซ็งว่ะ ไม่หลุดไปได้ไงวะ โอ้โหดูดูผมเตะป้อมดิโคตรแรงโอ้เตะคลิปอะ คือเรา คือเขารู้ว่าสู้เราไม่ได้นะครับ เขาเลยถอยนะเมื่อกี้ เอาผมในป้อมผมยังจำได้นะฟอเรน ผมขอแค่อันติมานะอะ คืออะไรได้หมดนะครับ คือได้หมดอะขอขอแค่อันติอะอะ ขอแค่มีอันติก็พอละ คือถ้าผมโดนเมดคือผมตายเลยนะเนี่ยเชื่อปะ ดูดูผมออกของดิ แทงซะขนาดนี้ครับ โอเคมาเลย จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ เฮ้ยเราออกสาย damage แล้วเจาะเกาะสามชิ้นดีกว่านะ ว่ามันจะ work ปะ มัวแต่ออกของว่ะ ไม่ได้ดูอะไรเลย นี่ไงจอเกาะนะครับ มาจะไหวป่ะจอเกาะสามชิ้นนะครับ จะแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็ ข้อเสียแล้วก็ ข้อดีด้วย คือตังผมตอนนี้นำอยู่นะ แต่ขึ้นป้อมยากอะ่ะ ไม่ใช่ขึ้นป้อมยากขึ้นป้อมมันไม่ได้ <laughs> ต้องหาทางขึ้นป้อมแล้วนะ เดี๋ยวแพ้นะครับ โอ้โหเจอกิลเดอร์ว่ะ อุ้ยกิลเดอร์สายตีนี่ว่ะ โอ้ ใช่ปะ ว่าแล้ว เป็นสายที่แบบกิลเดอร์กำลังโหดในตอน patch สี่นะครับ ตายเว้ยตายเว้ยตายเว้ย ของแบบนี้จะไหวปะวะ รู้สึกว่ามันไม่ไหวครับ อย่าไปลองเล่นนะครับของแบบนี้นะครับมันกากมาก โอ้โหเราได้ Dark Slayer ครับ แล้วก็เป็นสายหลอยครับ นะ คีไม่แตกเลยวะ คือเขาไม่เดินคนเดียวอะ เอาดี โอ้ความแรงครับ เอา damage มาจากไหนทุกคนหืม คือเอา damage มาจากไหนอะครับ โอ้คือได้วะจบได้เนี่ย จบได้เนี่ยถ้ามาเนี่ย โอ้โหยตบทีวะ ตบทีขี้ไหล โอ้ยป้อมเหอะเพื่อน จะตายป้อมละเมื่อกี้ โอ้โหคือไม่ work แต่แรงนะครับโอ้ดูบัตเตอร์ไฟลอยได้ แต่ work นะ คือแบบแมทนะโอ้โห เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง armwinly ด้วยนะครับผมนะ โอ้โหลืมกดไลค์ว่ะ โอเคก็ไม่แนะนำให้ออกเป็นของ damage หมดนะครับ ลองมาแล้วก็ไม่ work นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง armwinly นะครับผม บ๊ายบาย
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดและน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่ตอนสวดมนต์ก่อนนอนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่เห็ดฟองอยากจะชวนน้องไปดูเป็ดหลังจากดูเป็ดเสร็จเดี๋ยวพี่พาไปเสม็ดปิดไฟก่อนนอนเล้าลมหนึ่ง